สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผาหัดพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำนายฝันนะครับผมก็ฝันเห็นดอกไม้คำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชคนะครับผม ก็ พูดว่าการฝันเห็นดอกไม้เนี่ย ผมจะบอกว่าการฝันเห็นดอกไม้ หญิงชายใดที่ฝันเห็นดอกไม้สีสันต่างๆสวยสดงดงามหรือเข้าไปอยู่ในทุ่งดอกไม้ เป็นฝันดีมากๆ จะพูดเลยว่าใครที่ฝันเห็นว่าตัวเองไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายฝันเห็นว่า ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในทุ่งดอกไม้หรือฝันเห็นดอกไม้มีสีสันต่างๆสวยสดงดงาม สิ่งที่คิดไว้จะสมปรารถนาไม่ว่าคุณจะปรารถนาเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองเงินจำนวนมหาศาลหรืออะไรก็ตามคุณจะสมปรารถนาหรือคุณคิดอะไรก็ตามแล้วแต่มันจะสมปรารถนาอย่างแรกนะครับผมแต่ความจริงแค่อย่างนี้อย่างเดียว ก็ทำให้ดีมากๆแล้วคุณจะปรารถนามานานหรือปรารถนาแค่ช่วงสั้นๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ บางคนอาจจะบอกว่าต้องดูความเป็นไปได้ซึ่งนั่นก็จริง ผมจะบอกว่าการฝันเห็นดอกไม้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในนิมิตหมายหรือเป็นฝันที่ ดีมากๆและดีสุดๆแทบจะเกือบทุกฝันที่เราฝันเห็นมาไม่ว่าจะเป็นฝันดีฝันร้ายฝันนี้ถือเป็นฝันที่ดีมากๆเราก็พูดกันแล้วนะครับผมว่า ฝันเนี้ยถ้าใครหมายถึงว่าอยากจะได้โชคลาภเช่นอยากจะมีโชคลาภเกิดขึ้นโชคลาภในที่นี้เรื่องของการเสี่ยง ทางด้านการเสี่ยงโชคทางด้านของหน้าที่การงานการเงินคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาเพราะมันเหมือนกับแก้วสารพัดนึกฝันนี้เปรียบเสมือนแก้วสารพัดนึกนะครับถ้าผมจะบอกว่าฝันทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเกรดไหนเกรดไหนจับลำดับอยู่ในเกรดไหนฝันนี้ผมให้ A บวก ฝันเห็นทุ่งดอกไม้บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ฝันเห็นทุ่งดอกไม้คนก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้คิดถึงมันมากแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันแต่ฝันนี้ถือเป็นฝันที่ดีมากๆยิ่งถ้าเกิดผมเคยบอกแล้วว่า ถ้าฝันยิ่งสมจริงฝันว่าคุณได้กลิ่น ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ฝันว่าได้กลิ่นดอกไม้ ว่าคุณไปดมกลิ่นดอกไม้กลิ่นชัดเจนเข้าจมูกมันก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงอารมณ์คุณได้อารมณ์จากการเห็นดอกไม้ได้อารมณ์จากการได้กลิ่นดอกไม้หรือสัมผัสดอกไม้เท่าไหร่เช่นดอกนี้มีกลิ่นหอมหรือบางคนฝันเห็นแมลงเข้ามาบินไปบินมาในตอนที่คุณเห็นดอกไม้ทุ่งดอกไม้ยิ่งสวยงามมีอารมณ์มากเท่าไหร่ ฝันนั้นจะยิ่งส่งผลไวขึ้นและเป็นจริงแล้วก็มีโชคลาภมากเท่านั้น และ บางอย่างก็ต้องดูฝันด้วยว่าถ้าคุณฝันเห็นแมลงไต่ตัวคุณยั่วเยี้ยเต็มไปหมดดูน่ากลัวถ้ายิ่งน่ากลัวมากเท่าไหร่ฝันนั้นของคุณจะยิ่งส่งผล ในทางที่ดีและโชคลาภก็จะได้มากก้อนใหญ่จำนวนมหาศาลมากๆนะครับผมอันนี้ให้เคล็ดไป ผมจะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดไว้อย่างที่บอกว่านี่ย้อนมาฝันเห็นดอกไม้นะครับผมว่ามันจะสมปรารถนาเมื่อคุณจะหวังอะไรในทางที่เป็นไปได้แล้วมันจะ สมปรารถนาแล้วโชคลาภของคุณก็จะเกิดขึ้นทางด้านเสี่ยงโชค นะครับผมเน้นเรื่องเสี่ยงโชคเลยนะ ประสบการณ์ใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นเช่นหน้าที่การงานการเงินก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะเป็นนายหน้า นี่คือการงานส่วนการเงินของคุณจะดีขึ้นแคชโฟลว์ของคุณจะดีขึ้นนะครับผม แล้วส่วนผมจะบอกว่า อะไรอีกเกี่ยวกับการฝันเห็นดอกไม้ผมจะบอกว่าความเจริญรุ่งเรืองจะตามมาถ้าใครป่วยใครเจ็บผมจะบอกว่าฝันแบบนี้ถ้าฝันเห็นดอกไม้อยู่ในทุ่งดอกไม้เช่นถ้าเกิดคุณฝันเห็นสวรรค์สวรรค์มีเต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้แล้วแต่นิมิตหมายแต่ละคนแต่คนไม่เหมือนกันผมจะบอกว่าฝันเห็นทุ่งดอกไม้เต็มท้องทุ่งเต็มสวรรค์ของคุณนั่นก็คือโชคดีมากๆคุณเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนด้วยแต่ผมจะบอกในภายหลัง ผมจะบอกว่าวิธีไอ้ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความเจริญความรุ่งเรืองโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาผมจะบอกว่า keyword ของความฝันนี่คือโอกาส ความเจริญรุ่งเรืองสิ่งดีๆใหม่ๆนะครับผมใครเจ็บใครป่วยจะหายเจ็บหายป่วยหายไข้ และอย่างหนึ่งคือ โอกาสที่อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่สนับสนุน ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นก็จะตามมาและอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นพวกนี้ มันอาจจะมีโอกาสแบบนี้เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยถามว่าใครฝันเห็นดอกไม้ ตามที่ผมบอกนะยิ่งฝันว่าแบบที่ผมบอกถ้ายิ่งเป็นไปตามที่ผมบอกมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าโชคคุณยิ่งใหญ่มากเท่านั้น โอกาสนี้คุณจะมี ความสุนทรีกับความเจริญรุ่งเรืองของคุณเช่นคุณอาจจะเพลิดเพลินกับโอกาสที่เข้ามาทีละไม่ใช่แค่ทีละนะทีละจำนวนมากๆเช่นมันจะเข้ามาทีละแบบปังปังปังทีละมากๆผมไม่เคยพูดแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในฝันที่เคยพูดแบบเคยที่ผ่านมานะหรือบางอย่างอาจจะเคยพูดก็เคยอาจจะเคยพูดว่ามันเป็นฝันที่ดีแต่อะไรที่เป็นฝันดีผมจะพูดฝันดีนะเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า คุณยังมีโอกาสมีความสุนทรีกับความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ได้ด้วย ความสุนทรี ประสบการณ์ความรักใหม่ๆโอกาสใหม่ๆด้านการเงินการทองความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตการสมปรารถนาอะไรที่คุณต้องการอันนี้ก็บอก keyword ไปแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เคยมีฝันร้ายอะไรเกิดขึ้นนี้พูด Keyword ให้ฟังนะใครที่มีฝันร้ายเกิดขึ้นหรือใครที่ฝันดีอยู่แล้วอย่างเช่นฝันแบบนี้ เช่นฝันแบบว่าฝันเห็นดอกไม้หรือทุ่งดอกไม้ วิธีการที่ทำให้บุญคุณเนี่ย เขาเรียกว่าให้ คุณฝันดียิ่งขึ้นและให้โชคของคุณเนี่ยมันสูงยิ่งยิ่งขึ้นให้โชคของคุณมีมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ว่าคุณฝันแทนที่จะได้โชคใหญ่กลับกลายเป็นโชคเล็กหรือเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียน ทำให้คุณโชคดีทำไงผมจะบอกว่าขยันหมั่นทำบุญสร้างบุญกุศลเยอะๆมีผ้าป่ามีกฐินมีอะไรใครชวนทำบุญพยายามทำแต่ต้องพิจารณาก่อนที่คุณจะทำบุญด้วยและความขยันหมั่นเพียรในการทำหน้าที่การงานของคุณคุณต้องขยันด้วยถ้าเกิดคุณเป็นคน ขยันมันจะทำให้หน้าที่การงานการเงินหรือแม้กระทั่งสิ่งดีๆมันจะโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาหาคุณมากเท่านั้นขึ้นอยู่กับความขยันของคุณและสิ่งที่ต่อเติมให้ความขยันของคุณได้ผลมากขึ้นเสริมคุณไปเรื่อยๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับบุญกุศล ทำบุญกุศลเยอะๆกตัญญูต่อผู้มีพระคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ การสร้างกุศลจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเพราะทุกคนอยู่ได้ด้วยบุญครับผม เลขเด่นนำโชคนะครับผม ก็ไม่พูดไม่ได้ <laughs> ก็ผมจะบอกว่าเลขเด่นนำโชคจะผมทวนซ้ำสองรอบก็คือ ทวนซ้ำสองรอบนะครับมีเลข6 3 5 6 6 2 5แล้วก็254ครับเอาใหม่นะครับ6 3 5แต่ละตัวผมไม่ได้พูดแบบ6 3 5รวมกันนะครับมีเลข6มีเลข3มีเลข5มีเลข6 6มีเลข25แล้วก็มีเลข254ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการฝันเห็นดอกไม้คำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชค ความจริงจะดูเหมือนเป็นฝันดีนะเป็นฝันที่ดีความจริงมันก็เป็นฝันที่ดีแหละฝันเห็นดอกไม้ยิ่งถ้าได้ยิ่งรับรสรับกลิ่นรับสัมผัสในฝันมากเท่าไหร่ยิ่งสมจริงมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นฝันที่ มีคุณภาพมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ใครฝันก็ โชคดีครับใช้คำนี้คำเดียวเพราะฝันเห็นดอกไม้ยิ่งนานาพันธุ์หรือเป็นดอกไม้แปลกๆที่ไม่เคยเห็นสายหลากสีสันยิ่งได้ยิ่งดี ไม่ได้ฝันง่ายๆนะครับฝันเห็นดอกไม้ตามที่ผมบอกยิ่งเป็นดอกปาริชาติสวรรค์อะไรอย่างนี้ได้ยิ่งดี จบไปแล้วนะครับผมก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อมาไลน์ดีtharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไลน์ดีไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใครต้องการดูลายมือพี่ซี2อย่างหรือจะดูอย่างไรหนึ่งก็ได้ ก็ผมดูผ่านทางโทรไลน์ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมดูผ่านทางโทรไลน์ก็ speakerphone คุยกันสดๆผ่านทางโทรไลน์ให้ผมเป็นหมอดูลายมือเป็นคนที่ดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเป็นกุนซือส่วนตัวให้คุณดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ให้ชีวิตของคุณพัฒนาธุรกิจของคุณพัฒนา แบบต้องการปรึกษาด้านไหนหรือยังไงเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเป็นคนที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไป ผ่านทางโทรไลน์สดๆก็ ลายมือพี่ซีโดยใช้วิชาลายมือพี่ซีในการแก้ไขปัญหาก็ผมพัฒนาให้ชีวิตหลายคนจนรุ่งเรืองแม้จะเป็นเจ้าสัวใหญ่ๆเจ้าของธนาคารเป็นที่เขาเรียกว่าเป็น CEO ของธนาคารเป็นผู้จัดการธนาคารเป็น CEO ของบริษัทใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งเป็นศิลปินดาราหลายคนเป็นผู้นำจิตวิญญาณหลายคนก็มาดูทั้งแบบ VIP ทั้งแบบที่เป็นมาดูแบบออนไลน์ก็มาดูกับผมหลายคนแต่แจ้งก่อนนะครับว่า แบบออนไลน์เนี่ยจะเป็นการดูแบบลายมือพี่ซีจำกัดไว้ที่1ชั่วโมงแบบเป็นแบบไลน์ออนไลน์นะครับผมก็เป็นแบบ ดูลายมือพี่ซีนะครับผมแบบเรา speakerphone สดๆแบบที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปก็แบบ ผมดูสดๆผ่านทางออนไลน์นะครับผม ก็ แล้วมีวิธีหนึ่งคือที่ออนไลน์เหมือนกันก็คือผมทิ้ง Line OA Line Official Account นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ใครที่ต้องการดูลายมือที่4หรือจะติดตามข่าวสารใหม่ๆใน Line Official Account ก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line Official Account ด้วยก็ทิ้ง Line Official Account ไว้ด้านล่างก็กดติดตาม ได้ใน Line Official Account ด้านล่างก็มีช่องทาง Line Official Account หรือ Line OA ก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างหรือจะมาทาง Line ID ธารัช26ก็ได้นะครับผม มี2ช่องทางใน ติดต่อทาง Line นะครับผม Line OA กับ Line ID นะผมมีวิธีหนึ่งคือลายมือไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงานนะครับผมก็แบบ VIP ลายมือไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบทั้งหมดนะครับผมก็คือแบบเป็น VIP กับแบบธรรมดาลายมือไพ่ยิปซีจำกัดที่1ชั่วโมงครึ่งแบบนี้จะเป็นแบบที่หลายคนที่เป็น เศรษฐีเป็นคนที่มาจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นดาราศิลปินหลายคนที่มีปัญหาหนักๆก็มีเหมือนกันมาปรึกษากับผมคนที่มี ธุระอะไรที่ปรึกษาสำคัญจริงๆหรือคนที่ แบบต้องการพัฒนาชีวิตอย่างเร่งด่วนจะมาปรึกษากับผมก็แบบทาง VIP ที่สำนักงานหรือแบบธรรมดาที่สำนักงานมี2แบบให้เลือกก็ประมาณนี้ที่สำนักงานนะครับผมขอ location ขอที่อยู่มาได้หาผมที่สำนักงานให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่ปรึกษาตรงๆเป็นโค้ชที่แบบว่าจริงจังกับปัญหาของคุณไปเต็มที่ที่สำนักงาน นะครับผมใครที่ต้องการมาหาที่สำนักงานแบบดูสดๆดูตัวๆแบบว่าเป็นคนที่ปรึกษาให้คุณตรงๆที่สำนักงานก็มาที่สำนักงานได้ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็กดติดตามกด subscribe นะครับผม ก็ เพื่อญาติพี่น้องพ่อแม่ของคุณไม่พลาดสิ่งดีๆให้คนที่คุณรักไม่พลาดสิ่งดีๆก็กดแชร์ไปเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ให้เขารับสิ่งที่ดีๆวันนี้ลาเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ